สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้สาวกบพาพี่น้องมาทำบุญได้จ้า วัดป่าคำหัวช้างอยู่หนองพองได้จ้า กล้อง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 อัน มามาบัดนี้มาติดติดกัน น้องกล้องได้จ้า เอาน้องกล้องสวัสดีครับ
กล้องไม่ไล่
มากับน้องกล้อง มากับอ้วน ยายอ้วนคุณยายจีนพุ่นเด้อค่ะย่างรวยๆอยู่พุ่น ตาซาด
โอ้ยกินบ่เอา
สาวแอว
ไปทางใดบุ
สาวอ้วนโอ้ยพี่แต่มีแต่ผู้จอยๆคุณยายจีนเอาอันคุณยายจีนเอาน้ำกับอันกล้วยกับขนมมาเฮ็ดโรงทานนำเด้อจ้ะ
ลงแล้ว โทษเตือน
เรื่องกล้วยๆไปพุ่นละพุ่น
ไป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 
อันคุณยายหวีโอ้คุณสาวหวีนั่นบ่อยากออกกล้องเด้อจ้ะ
ไปทาง
พุ่นเด้อจ้ะน้องกล้องย่างไปก่อนละ อันจุดนี้เป็นจุดอันแก้บน ถวายสร้างถวายไก่ได้อจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากมาถวายก็ หยอดตู้บริจาคนั่นได้อจ้ะ สาวกบก็สิถวายอยู่ เอาตัวใดกล่องเข้าไป
เอาตัวนี้แม่
เดี๋ยวแม่ก่อน เดี๋ยวให้ มานี่ก่อนหันมาหาแม่ก่อน แม่เอาสร้างไปถวายก่อนเอาตัวอ้วนๆ เป็นโคก อุ้ย เอาสีแล้วอ่ะ บูซ่าแล้ว เอาไปใส่ทั้งหนาติ
แม่เอานี่ไปแม่
อืม กล่องเอามาทาง นี่แม่จะเอานี่ไปถวายคู่กัน
ตีไปเลย
เอาแม่จะถือไว้ติ
กูว่านุ่งบ่ได้เสียกูแขนฉันกูฮ้อน
ให้แม่เอานี่ไปก่อนแล้วกล่องค่อยมาเอา
ครับ
กล่องค่อยมาเอาที่หลังไง
คือมะนาวอันนั้น
เนี่ย
ถวายแล้วบ่
มันมันเห็นแม่บ่นะกล่องไทย
ใช่อีแม่เคยไม่เห็นอีแม่พูดแล้วคนบอกคือ
ไปดีๆมันเห็นแม่บ่
เอาท้ายเอา
บ่แม่นมันเห็นแม่บ่ได้
เห็น
ปิดเถอะแม่ มันยากนี่เด้อจ้ะ วัดป่าคำหัวช้างเด้อพี่น้อง นี่เด้อจ้ะคนเอาอันนี้มีตั้งแต่คนเอามาถวายเด้อค่ะ สาวกบสิมาบุมาดูอยู่จ้ะ คนขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็บีบแตรนะคะเนาะ เดี๋ยวสาวกบสิไปทำบุญมันมันสิเป็นอันเพิ่นสิรอหลวงปู่ทวดเด้อค่ะ รอหลวงปู่ทวดสาวกบก็สิมาบริจาคนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ทำบุญ อันนี้เด้อจ้ะ เอามาให้ถ้าเฮ็ดโรงทาน ตัวยายกิน
กล้วย
ใครอยากก็ให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ แต่คือประเทศลงหรอก เออ อันกล้วยนี่เขาก็เอาออกจากถุง
เออกล้วยเราออก
เรื่องกล้วยๆเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยกล้วยกล้วยเนี่ยจ้า
เอาถุงออกกันนะ
น่ะ
จ้ะ น้ำเขาก็ตั้งไว้นี่รถก็ได้
นี่งานเขาก็ตั้งไว้ใส่ กินได้เด้อ
เจ้าก็เปลี่ยนยอดตู้บริจาคนะคะ อันนี้อันนี้เป็นตู้บูชาธูปเทียนนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน
จ้าเอ๊ะ ไปขนมไปลูกไป ขนมจ้า ขนมไป ขนมคุณใจอะไรมาทำอะไร อะไรลูก ไปฟังค่ะลูก เนี่ยอันซื้อให้แม่กบด้วยเนี่ย
ยังบ้าง
อ่ะ
ปิดแล้ว ปิดใช่ไหม เอาไทย คุณยายอุ่น หลวงพ่อทันใจ ทำบุญมาแล้วได้จ้ะพี่น้อง ไปอัน เอียงก่อเพิ่นเอิ้นว่า อ่า บูชาแท่งทองแท่ง แท่งทองที่เห็นเพิ่นเอาไปล้อมไปล่อหลวงปู่ทวดนะจ๊ะ
จักบ่รู้คือกัน ใช่เราลี่ คนดวงสร้างเข้ามาเขาว่าเห็นตะเกียงของตัวนั้นเลย
วัดป่าคำหัวช้าง ตำบลยังเหรออำเภอน้ำพอง ตำ
ตำบลน้ำพองตัว
บ่ตำบลยังบุ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวจะเข้าไปทำบุญอีกค่ะนั่นพระศรีวลีอันนี้ อีหยังเนาะพระยังพูดสาวโกก็บ่รู้จักเลยจ้ะแต่ว่าอันนั้นพระศรีวลี เห็นไหม จะเข้าไปทำบุญในในโบสถ์นี่ก่อนได้จ้ะ ยินดีต้อนรับเพิ่นว่า โอ้ยฮ้อนฮ้อนนี่จ้ะ พระประจำวันเกิดวันเสาร์ วันเสาร์จ้า น้องกองเกิดวันหยัง
วันอังคาร
พูดนะวันอาทิตย์ วันเสาร์ วันศุกร์ พฤหัสพุธ อังคารจันทร์
ไม่อันเดียวนะ
ทำบุญวันเสาร์ที่โบสถ์ทำได
เจริญพรญาติโยมที่เกิดวันเสาร์ที่ได้ทำบุญตักบาตรจงตั้งจิตอธิษฐานรับพรวันเกิดของท่าน ยะโตหังภคินีอริยายชาติยาชาโตนาทิกานามิสันติจาปานันติตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติสัพพัสสะ
ไม่ได้ถ่ายนั่นเป็นวิดีโอไว้ยังซื่อๆ
เออกระทายแล้ว
บ่ได้กดจักเที่ย
ก็เป็นวิดีโอ
อะไรกันนะ ยายหยอดแล้วนี่ยายสิหยอด
อยู่ในนี่เย็นเย็น แต่อยู่หมองอันข้างนอกนี่ฮ้อนหลายได้อจ้ะพี่น้อง เสียงเซียมซีได้เบอร์ได้กล้อง กล้องได้หมายเลขได้ หมายเลขยี่สิบ เอาจกเอาเลยบอกว่าว่าสั้นบ่ เลขได้ไหน
สั้นเด้อ
ยี่สิบเอ็ดของน้องกล้อง เอาว่าสั้นไหม
มาได้
บ่บ่ได้
ได้
มื้อนี้เป็นวันหยุดเด้อจ้ะคนหลายหลาย
ก็เนี่ย
เบิ่งสาวโคบสิไทยอันหลวงปู่ทวดที่เพิ่น สิล้อมให้เบิ่งสิรอ เพิ่นเด้อจ้ะ องค์หลวงปู่ทวด
บ่เพิ่นให้ต่ออายุบางสกุล
เขาเจ้า คุณแม่หลวงปู่ทวดแม่เขาเจ้าสิรอหม้องนั้นนอนบ่
เพิ่นกำลังสร้างเนาะ
จ้ะเพิ่นกำลังสั่ง
แม่ ก็จะเอาหัวอันนี้ไปใส่เหรอ
พุ่นเด้ขึ้นเทิงพุ่น
โอ้เขาเอาเขาจะเอาหัวอันนี้เอาใส่เหรอ
แม่น
เอาแล้วอันหัวดำๆอยู่หุ่นเขาว่าเอาใส่เหรอ
เพิ่นจ้ะ เพิ่นก็จะไปล้อมพุ่น เพิ่นสร้างใหม่หลายหม่องอยู่เด้อจ้ะ
ตอนได้ไม่ค่อยสิเสีย
เพิ่นกำลังตัดต้นไม้ฟังทางนั้น
แม่ตอนได้ไม่ค่อยสิเสีย
เดินยางมาไก่แม่แม่ไก่ซะก่อน
จอยผู้ใดจอย หรือค่อยยางหันแหม
เปิดกล้องหันมานี่
แม่นางเป็นถือค่อยยางกับยางไม่ ผู้ใด
ตอนนั้นเพิ่นก็มาเอาถังอิหยัง มาออกมาจากนี่แหม ผู้ใด
ว่าเป็นซุปพันที
ผู้ใด
เขาเอิ้นอิหยังบอก
เห็นเพิ่นเฮ็ดตั้งมื้อเช้านี่นี่ล่ะ
ซุปมาเนี่ย ซุปเขาเอิ้นไว้ยังก่อนมาเนี่ย
จิตอาสา
ฮะ
จิตอาสาสิ
อันซุปมาเนี่ย พวกนี้ก็ต้อง ยังก็มาเนี่ย
พี่น้องสาวกบทำบุญเสร็จแล้วได้อจ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวกบลงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ พี่น้องโชคดีทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้จ้า พายแก้วกระดิ่งทอง นี่หอดอัน อันนั้นเขาเอิ้นว่าหยังกล้องนั่น หุ่นยนต์ได้ไหม หุ่นยนต์เพิ่นเอิ้นว่าหยัง วัดป่าคำหัวช้างเด้อค่ะ เพิ่นเขาเจ้ากำลังตัดต้นไม้
บับเบิ้ลบีแม่ บับเบิ้ลบี